ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ ฮานอยนะครับประจำวันที่ 26 นะครับ ในชุดที่ 1 จะมีฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 7 และ 8 นะครับ ตัวเจาะก็จะมี 73 74 75 76 77 นะครับ 83 84 85 86 87 นะครับ ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาเน้นให้นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะมี 1 นะครับ ก็จะมี 19 10 11 และก็ 12 นะครับ 79 70 และก็ 71 72 นะครับ เอาละครับ เรามาดูผลของวันนี้กันบ้างนะครับ ฮานอย ผลของฮานอยวันที่ 25 นะครับฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 6 กับ 7 นะครับ ก็เมื่อวานผมเน้น 64 67 68 นะครับ 74 77 แล้วก็ 78 นะครับ ปรากฏว่า 67 ตัวที่ผมเน้นก็เข้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ตัวรองนะครับ 75 นะครับ 76 นะครับ 65 66 นี่ก็จะเป็นตัวรองก็มาเข้า 57 นะครับ ปกตินะครับก็เข้ามา 2 ที่นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ โอ้โหเมื่อวานผมก็พูดบอกว่าถ้าว่าวันนี้จะมาจะมา2นะครับที่ไหนได้ครับ1 2มาเป็นหลักร้อยหลักสิบครับ โอ้โหเสียดายแล้วครับเนี่ย มานะครับมาแต่ว่า ตัวเจาะไม่เข้านะครับ1นี่ก็มานะครับ51หรือว่า19แต่ว่าไม่เข้าในตัวเจาะนะครับ โอ้โหต้องขอโทษขออภัยนะครับ แต่ว่าผมก็ มีความ รู้สึกนะครับว่า วันที่ 24 เนี่ย2กับ 2 กับ 0 นี่2 กับ 3 นะครับ ในฮานอยมัดรวมเนี่ยผมไม่มานะครับ ผมว่ายังไงก็พอมาคำนวณดูมันก็คู่มิตรนี่ก็มี 2 อยู่ผมว่าน่า2จะมาแน่ครับ แต่ว่าที่ไหนได้ครับ ตัวเจาะของเราเนี่ยครับ มันเป็นหลักร้อยหลักสิบนะครับ โอ้เสียดายนะครับ ก็ ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็มาเข้าแค่ ฮานอยมัดรวมนะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ก็ตัวที่ผมจะเน้นให้ในฮานอยรวมมัดรวมนะครับ ก็จะมี 73 นะครับ 76 77 83 86 แล้วก็ 87 นะครับ ที่ผมเน้นให้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ เป็นตัวที่เด่นนะครับ 74 75 84 85นี่ก็จะเป็นตัวรองนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น19ครับ11 12นะครับ79นะครับ71และก็72นะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ